ข้อ 21 ยิงลูกกระสุนมวล m ในแนวราบด้วยความเร็ว u นะครับ ไปกระทบท่อนไม้ m ใหญ่ ซึ่งวางอยู่นิ่งที่ขอบโต๊ะสูงจากพื้น h ดังรูป ทำให้มวล m เนี่ยเคลื่อนที่ตกจากขอบโต๊ะลงมา ถามว่าระยะ d ตรงนี้จะมีค่าเท่าไหร่เมื่อท่อนไม้ตกถึงพื้นครับคำนวณข้อนี้ก็ขั้นที่ 1 ก็หาว่าเราจะรู้ความสูงตรงนี้ เราจะรู้ระยะตรงนี้ได้ สิ่งแรกที่เราต้องรู้จริงก็คือรู้ความเร็วของมวล m ใหญ่ ซึ่งความเร็วของมวล m ใหญ่เราจะรู้ได้ยังไง เราจะรู้ได้ก็จากการที่มวล m เล็กพุ่งเข้าชนมวล m ใหญ่นะครับ โจทย์ไม่ได้บอกว่าลูกกระสุนหลุดออกมาดังนั้น เมื่อถูกยิงเข้าไปแล้วเนี่ย กระสุนก็จะถูกฝังอยู่ข้างใน นั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นทั้งมวล m ใหญ่บวก m เล็กนะครับ นั้นเราได้โมเมนตัมรวมก่อนชนเท่ากับโมเมนตัมรวมหลังชน ก่อนชนก็จะมีมวล m เล็ก ความเร็ว u หลังชนก็จะมีมวล m เล็กบวก m ใหญ่ ความเร็ว v หรือความเร็ว v มีค่าเท่ากับ m ส่วน m เล็กบวก m ใหญ่ คูณด้วย u นะครับ พักตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ จากตรงนี้ถ้าเราพิจารณาการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งของมวล m เล็กและ m ใหญ่นะ เราได้จากสมการการเคลื่อนที่ก็คือ sy เท่ากับ uy t บวก 1 t บวก1ส่วน2 ay t กำลัง2เราก็จะได้อะไรครับ แทนค่า s ด้วยลบ h ut ก็คือ uy t ก็คือ 0 เพราะว่าความเร็วตามแนวแกน y เป็น 0 1ส่วน2 a ก็คือความเร่ง g ในทิศลบ คูณด้วย t กำลัง2 หรือเราจะได้ h มีค่าเท่ากับ โทษทีไม่ใช่ h จากตรงนี้เราจะได้ t เท่ากับ square root 2h ส่วน g นะครับ พิจารณาการเคลื่อนที่แกน x นะครับ ระยะทาง d ก็จะมีค่าเท่ากับความเร็วคูณด้วยเวลานะครับ จากตอนที่ 1 เราได้ความเร็ว เราก็แทนค่าความเร็วเข้าไปคือ m เล็กส่วนด้วย m เล็กบวก m ใหญ่ u เวลา t ของเราก็คือ root 2h ส่วน g ดังนั้นจากเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดเราจะได้ระยะ d มีค่าเท่ากับ m เล็กบวก m ใหญ่ m เล็กหารด้วย m เล็กบวก m ใหญ่ คูณด้วย u คูณด้วย square root 2h ส่วน g